สวัสดีครับรายการใครใครก็เข้าครัวนะครับวันนี้ติจะมานำเสนอเมนูแกงหอยใบชะพลูนะครับก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ฮิตมากเลยป๊อปมากตามพวกร้านข้าวแกงปักษ์ใต้นะครับและที่สำคัญก็คือทำไม่ยากนั่นเองนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ แกงหอยแครงใบชะพลูนะครับก็จะต้องมีนี่เลยใบชะพลูล้างน้ำแล้วก็สะเด็ดน้ำผึ่งไว้นะครับหอยแครงครับแล้วก็พริกแห้งนะครับถ้าเผ็ดมากก็พริกขี้หนูเผ็ดน้อยก็พริกชี้ฟ้านะครับหรือถ้าจะทั้งเผ็ดทั้งหอมก็เพิ่มพริกขี้หนูเข้าไปด้วยนะพริกขี้หนูสวนอะไรก็ว่าไปเนาะพริกสดนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นตะไคร้นะครับขมิ้นนะครับสีเหลืองๆส้มๆอย่างเงี้ยแหละนะยิ่งแก่ก็ยิ่งแบบโอ้เข้มข้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะครับข่าน้ำตาลปี๊บครับหอมแดงกะปิพริกไทยแล้วก็น้ำปลาครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นกะทิอย่างสุดท้ายนะครับสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv ครับ เอาล่ะนะเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเราก็ควรจะต้องเริ่มจากหอยก่อนเลยเนาะเพราะว่า <coughs> เดี๋ยวมันร้อนมันจะแกะยากเนาะเดี๋ยวอธิบายอีกทีแล้วกันก็ เริ่มด้วยการ ลวกหอยนะครับ ผมก็จะต้มน้ำให้เดือดพล่านไว้เลยใส่เจ้าตะไคร้ลงไปนะครับถ้าอยากให้มันร้อน มากยิ่งขึ้นก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับเห็นไหมเดือดเลย <coughs> แล้วก็ตามไปด้วย หอยแครงนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยอาจจะเพิ่มโหระพากะเพราอะไรไปด้วยก็ได้ให้มันที่มันแบบว่าดับกลิ่นเนาะแล้วก็ช่วยให้หอยเนี่ยหอมขึ้นด้วยนะครับนี่ผมก็จะใส่ไปแล้วนะ กันไฟลวกมือผมเบาหน่อย ป้าบนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นเพราะว่าวันนี้ของเราเป็นแกงใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ต้องไปผ่านความร้อนอีกอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องให้มันมีเดียมก็ได้เอาแค่แบบว่าแกะได้ก็พอเอาแค่ให้หอยตายไปนะครับระหว่างนี้เนี่ย เราก็เตรียมเลยนะ อันนี้เนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นเองประมาณ 10-20 วินาทีนะครับก็ใช้ได้ผมจะ เลื่อนพวก ที่จะตำพริกแกงเข้ามาใกล้ๆนะครับขยับเข้ามาอีกนิดนะ ปาบเท่านั้นเองเนาะตอนนี้เนี่ยหอยแครงผมว่าน่าจะใกล้แล้ว น่าจะได้แล้วขอคนสักนิดหนึ่งเพื่อให้ความร้อนมันแบบว่ากระจายชัวร์ๆนะครับ พอแล้ว นะครับไม่ต้องนาน แป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาตำกันผมขออนุญาตใส่หมวกนิดนึงเพราะว่า นะเดี๋ยวเราจะต้องกระแทกกันเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมี การป้องกันนิดนึงนะครับ เราจะสะเด็ดน้ำแล้ว เห็นไหมแล้วพอลวกไว้มันจะร้อนใช่ไหมครับ หอยก็จะร้อนมือเราก็จะไปสัมผัสหอยไม่ได้เพราะว่าร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องพักเขาไว้ก่อนครับอาจจะแช่น้ำอีกทีหนึ่งก็ได้แต่ก็อาจจะทำให้มันจืดเนาะก็เอาเป็นว่าผมลวกไม่นานผมจะทิ้งไว้อย่างนี้แหละครับ ต่อจากนี้นี่เราก็จะมาทำพริกแกงนะครับที่เป็นพริกแกงใต้เนาะ <coughs> เราก็ต้องสะเด็ดน้ำให้ดีๆนะครับ นะครับตามไปด้วยนี่เลยตะไคร้นะครับ ข่าครับอะไรที่ตำยากๆเนี่ยใส่ไปก่อนเลยนะ แล้วก็ตำกันครับ เรามาตำกัน นะครับตำให้ละเอียดสักนิดหนึ่งเนาะแล้วก็ หอมแดงนะครับ <laughs> โอเคครับ แล้วก็ผมก็จะตามไปด้วยหอมแดงต่อเลยเนาะ ในกรณีที่ตำแบบว่าแค่1 portion 1จานอะไรเงี้ยมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่ทีเดียวแล้วก็ตำรวดเดียวจบไปเลยนะครับกระเทียมขมิ้นนะครับ กะปิ เสร็จแล้วเห็นไหมแล้วก็พริกไทยนะครับ ปาบตำครับผม ตำกันลูกเดียวเลย นะฮะแล้วก็เอาให้ละเอียดนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับ เอาละมาต่อกันเลยนะครับก็เริ่มด้วยกระทะร้อนๆนะตามไปด้วยกะทิ เอาให้ร้อนเลยเนาะแล้วก็ เอาพริกแกงนี่แหละครับมาคั่วนะ มาผัดซะหน่อยกับกะทินี่แหละครับ บางคนก็เอาไปผัดกับน้ำมันก็มีเหมือนกันนะก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ความชอบนะครับแต่นั้นมันก็จะมีมันลอยหน้าเนาะก็อาจจะ <coughs> ไม่ถูกใจนะบางท่านเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเลือกเอาได้นะจ๊ะ หมูจะเขี่ยเขี่ยเขี่ยนะครับคนๆให้เขาแบบว่าละลายไปทั่วๆเร็วๆไม่งั้นเนี่ยมันติดเป็นก้อนกองๆอยู่ที่พื้นแล้วหม้อมันก็จะไหม้นะฮะมันก็จะไหม้ขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นเราก็คนสักนิดนึงนะครับ ส่วนพริกแกงใต้เนี่ยก็ <coughs> ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องสืบเผ็ดแน่นอนนะครับ มาทีนี้เนี่ย เห็นไหม หอยที่เราลวกเมื่อกี้นะครับก็จะได้แล้วนี่อยู่ตรงนี้เลยเนาะก็จะแบบสดๆเลย เลือดๆเงี้ยเราไม่ต้องเอาให้มันสุกมากเพราะเดี๋ยวเรามาใส่ในแกงอีกนะครับมันจะยิ่งหดเข้าไปกันใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย แกงเนี่ยเราก็อาจจะให้มัน คั่วไปสักพักอีกสักหน่อยหนึ่ง <coughs> เพราะว่าแกงวันนี้เราไม่ต้องรออะไรให้มันสุกแล้วนะฮะทุกอย่างมันเหมือนกับจะสุกมาเกือบหมดแล้ว ผมจะใส่หอยลงไปเลยนะฮะ จะไม่ใส่เลือดไปด้วยก็ได้นะแต่ผมว่ามันร่อยดีเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ <coughs> เนี่ยสีก็จะเข้มข้นนะครับ อูมามิเลยทีเดียว ไม่ต้องนานครับ ไม่ต้องนาน ตอนนี้แหละผมว่านี่ก็เริ่มสุก เยอะแล้วมา ต่อไปนะครับตามไปด้วย <coughs> กะทิอยู่นี่นี่เอง นิดเดียวก็พอครับยิ่งข้นยิ่งอร่อยเนาะแล้วก็ รอแป๊บหนึ่งครับให้สุกระหว่างนี้เนี่ยเราไปซอยใบชะพลูกันแล้วเดี๋ยวกลับมาดูนะครับ เราก็ซอยด้วยความรวดเร็วนะครับ ซอยนะฮะรีบๆซอยเข้าไป แล้วก็ตามไปเลยเนาะ ไม่ต้องไปนานมากเดี๋ยวหอยมันจะหดนะครับ ยิ่งหดก็ยิ่งเหนียวเนาะบางท่านอาจจะไม่ชอบนะฮะ อาจจะชอบหอยเล็กหอยใหญ่ก็ต้องไปเลือกซื้อกันอีกทีเนาะแต่ว่า ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะทุกอย่างก็สุกให้ใบชะพลูนี้มันแบบว่า สุกอีกนิดนึงเนาะก็เป็นอันใช้ได้เลยนะฮะส่วนเรื่องปรุงเนี่ย บางท่านไม่ชอบหวาน <coughs> ส่วนเรื่องเปรี้ยวของน้ำมะขามนี้ก็ไม่ใช่อยู่แล้วเพราะมันจะกลายเป็นพวกแกงคั่วส้มไปนะครับส่วนน้ำปลาเนี่ย บางทีไม่ใส่ก็ได้เพราะว่าพริกแกงมันเผ็ดอยู่แล้วแล้วก็แกงพริกแกงใต้เนี่ยกะปิก็จะเยอะก็จะยิ่งเค็มไปกันใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยชิมก่อนปรุงนะครับแล้วก็ อาจจะตัดหวานนิดนึงอันนี้โอเคอยู่เนาะ นะครับเป็นอันใช้ได้นะจ๊ะคนๆให้ละลายนิดนึงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยตักใส่จานเสิร์ฟทานกับข้าวนะครับหมูทอดอีกสักนิดหนึ่งโอ้เฟี้ยวเลยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับ เสร็จแล้วนะครับแป๊บเดียวเท่านั้นเองเนาะ ผมก็จะไม่มีอะไรมากแล้วนอกจากตักลงจานนะครับ ดูเหมือนจานจะใหญ่ไปนิดหนึ่งเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่า แต่ผมจะมีแต่งจานให้มัน เต็มๆลงไปหน่อยเนาะ ครับ มันเป็นศิลปะนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีแบบว่า อะไรที่อธิบายยากนะครับ นี่นะฮะ นี่เปลือกก็ผมก็ล้างสะอาดแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเนาะ เช็ดขอบนิดนึงครับ <coughs> ก็เป็นอันใช้ได้นะฮะใบชะพลูอยู่ตรงนี้ นะ เนาะ โอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับแกงหอยแครงใบชะพลูนะครับลอง ทำทานกันดูนะครับสำหรับอัตราส่วนก็เหมือนเดิมเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ foodtravel.tv นะครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ไปแล้วนะสวัสดีครับ